ไม่ควรมาทำอะไรอย่างนี้นะ มันเสียเวลาเปล่า ทำไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร อีกไม่กี่ปีก็ตายแล้ว โดยนิทานที่หลวงพี่เอามาเล่าให้ฟังอ่ะ มีชื่อว่าลุงโง่ย้ายภูเขา คุณลุงคนนี้ครับเป็นคนจีน บ้านของแกนะ จะตั้งอยู่ตรงข้างหลังภูเขาครับ คือหน้าบ้านจะชนกับภูเขาพอดีเลย แต่ว่าในทุกๆวันครับ คุณลุงคนนี้จะต้องเดินข้ามภูเขาไปเพื่อที่จะไปในเมืองไปตลาดไปทำการค้าขาย แต่ว่าการที่จะผ่านภูเขานี้ไปได้ คุณลุงโง่คนนี้ก็ต้องเดินอ้อมภูเขาครับ ไปทุกวันทุกวันทุกวัน อันนั้นคือกิจวัตรประจำวันของคุณลุงเนาะ แต่กลับมาดูที่บ้านของคุณลุงโง่ครับ คุณลุงโง่คนนี้เนี่ยที่บ้านครับมีลูกหลานอยู่สามสิบกว่าคน เออ บ้านนี้เป็นตระกูลที่ใหญ่โตมากครับ ซึ่งคุณลุงโง่คนนี้ครับก็มีลูกหลานที่รักแล้วก็ห่วงใยครับ คอยดูแลปรนนิบัติคุณคุณลุงโง่คนนี้ ซึ่งคุณลุงโง่คนนี้ครับอายุ เก้าสิบ กว่าแล้ว ด้วยบั้นปลายชีวิตสุดท้ายของคุณลุงโง่ครับ คุณลุงโง่ก็ใกล้จะเสียชีวิตแล้วก็เลยอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อสุดเพื่อช่วงสุดท้ายของชีวิตที่แบบก่อนจะตายครับ คุณลุงโง่ก็เลยตัดสินใจว่าเราอ่ะจะเคลื่อนย้ายภูเขาลูกนี้ไปให้ได้ เพื่อที่จะให้ลูกหลานรุ่นต่อๆไปครับ จะได้ไม่ต้องเดินอ้อมเหมือนกับคุณลุงโง่เนาะ แล้วหลังจากนั้นครับ ลุงโง่ก็พาลูกหลานทุกคนน่ะ ไปทยอยเอาหินจากภูเขาอะเอาก้อนดินจากภูเขาทยอยขนแล้วก็ไปไว้ที่อื่น อยู่เป็นประจำทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ด้วยจำนวนของคนแค่สามสิบคนกับภูเขาลูกสูงมากเลยนะ มันเลยทำให้เคลื่อนย้ายได้แค่นิดเดียวอะถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับภูเขาลูกใหญ่ ทีนี้ครับ มีอยู่วันหนึ่ง ข้างบ้านลุงโง่เนี่ยก็มีตาเฒ่าฉลาดอยู่ ซึ่งตาเฒ่าฉลาดเนี่ยก็เห็นลุงโง่กับครอบครัวเนี่ยทำอยู่ทุกวันทุกวัน ก็คิดในใจว่า เฮ้ยทำอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้ว มันมันเหมือนแบบ มันเหมือนคนที่สักสักแต่ว่าทำไม่ได้ใช้สมองคิดเนาะ ตาเฒ่าฉลาดคนนี้ครับ ก็เลยเดินไปหาลุงโง่ ตาเฒ่าฉลาดก็ก็บอกว่า เนี่ยไม่ควรมาทำอะไรอย่างนี้นะ มันเสียเวลาเปล่า ทำไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เนี่ยอีกไม่กี่ปีก็ตายแล้ว คิดว่าจะขนย้ายหินหรือว่าดินของภูเขาเนี่ยไปได้อีกมากน้อยเท่าไหร่ ต่อให้อายุตอนนี้ของลุงโง่อายุอยู่แค่ยี่สิบปลายๆอ่ะ ถึงจะเคลื่อนย้ายหินทุกวันทุกวันไปจนถึงสิ้นชีวิตอ่ะ ก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายหินหรือว่าดินของภูเขาได้หมด ต่อให้เคลื่อนย้ายก็เคลื่อนย้ายได้เพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งในหมื่นของภูเขาเลย พอลุงโง่ได้ยินคำของตาเฒ่าฉลาดเนาะ ก็พูดขึ้นมาเลยว่า จริงๆแล้วความคิดมันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้น สิ่งที่เราทำหรือว่าชีวิตเราจะมีอยู่อีกแค่นิดนึงอ่ะ การที่เราทำทุกวันทุกวันถึงแม้ภูเขาอ่ะมันยังเคลื่อนย้ายไม่เสร็จอ่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็ลูกของลุงโง่เองอ่ะก็จะเป็นคนเคลื่อนย้ายต่อไปเรื่อยๆ พอจบรุ่นของลูกก็จะเป็นรุ่นรุ่นของหลาน พอรุ่นของหลานตายก็จะเป็นรุ่นของหลานของหลานไปอีก เสร็จปุ๊บก็บอกว่า เนี่ยภูเขาอ่ะมันอยู่นิ่งๆของมันไม่มีทางที่จะเขาเรียกเจริญเติบโตหรือว่าใหญ่ไปกว่านี้แล้วอ่ะดังนั้นลุงโง่ก็บอกว่าสักวันอ่ะภูเขาลูกนี้มันก็ต้องหายไปถูกเคลื่อนย้ายไปอยู่ดี ตัดภาพมาเนาะ เรื่องนี้จะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือเทวดาของภูเขาเออ เทวดาประจำภูเขาเนี่ยก็แบบเห็นลุงโง่ตั้งแต่วันแรกที่เคลื่อนย้ายหินแล้วแล้วก็รู้ว่าลุงโง่ตั้งใจจะย้ายภูเขาไปที่อื่นแต่ว่าพอมาวันนี้ได้ยินลุงโง่คุยกับตาเฒ่าฉลาดเฮ้ยตาลุงโง่เนี่ยเขาอ่ะมีมโนปณิธานไปที่แบบแรงกล้ามาก แล้วก็กลัวตกใจนะว่าภูเขาอ่ะมันจะแบบค่อยๆหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคืนถัดไปอ่ะก็เลยใช้อิทธิฤทธิ์ของตัวเองย้ายภูเขาให้ลุงโง่ไปเลย อ่ะนิทานเรื่องนี้ก็จบแล้วครับโดยที่นิทานเรื่องนี้ครับสอนให้รู้ว่าสิ่งที่ตรงหน้าของเราครับหรือสิ่งที่เราทำอ่ะมันอาจจะไม่สามารถทำได้สำเร็จหรือว่ามันยากต่อการที่แบบเราจะทำได้ ได้จริงๆอ่ะอืมก็เห็นไหมว่าเหล็กเป็นตันๆอ่ะคนเมื่อก่อนอ่ะไม่สามารถที่ทำให้มันขึ้นไปบินอยู่บนท้องฟ้าได้แต่ปัจจุบันเป็นไงครับเครื่องบินเห็นไหมบินขึ้นไปได้แล้วทั้งที่เป็นเหล็กแบบเป็นตันๆเลยนะ แล้วก็ดวงจันทร์ครับมันไกลไหม ไกลมากเลยเนาะแต่ว่าคนปัจจุบันก็ไปได้แล้วเห็นปะดังนั้นครับอะไรที่มันเป็นอุปสรรคของเราอะครับหรือความยากลำบากของเราครับเพียงแค่ให้เราครับตั้งสติให้มั่นคงแล้วก็ค่อยๆลงมือทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งครับยังไงมันก็สำเร็จแน่นอนก็วันนี้อนุโมทนาบุญกับทุกลูกครับที่มาฟังธรรมวันนี้นะครับ สาธุ